สวัสดีครับ ผมนายคริสโตเฟอร์ ไวเลนส์เบิร์ก อยู่ชั้นม.5/10 เลขที่ 3 วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับประโยชน์และการทำผัดซีอิ๊วหมูนุ่มเส้นใหญ่ครับ วัตถุดิบนะครับ เราจะต้องมีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำแบบหวาน น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยขาว ไข่ไก่ หมูนุ่ม เส้นใหญ่ แล้วก็ผักคะน้าครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำนะครับ ใส่เกลือ แล้วก็น้ำตาลลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็รอจนน้ำเดือดนะครับ ต้องเดือดจัดนะครับ เราถึงจะใส่คะน้าลงไปลวกครับ เมื่อเราลวกคะน้าเสร็จนะครับ ก็เอาคะน้าลงไปแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อที่จะให้คะน้าได้คงความกรอบแล้วก็ความเขียวไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำมันลงในกระทะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ รอกระทะร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมนะครับจนมีสีเหลืองด้วย แล้วก็เราจะนำหมูนุ่มลงไปผัดนะครับ พอเราผัดจนหมูสุกนะครับ เราก็จะพักหมูกับกระเทียมไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ คนไข่ให้แตกแล้วเราก็รอให้ไข่เซ็ตตัวนะครับ พอไข่เซ็ตตัวแล้วนะครับ เราก็จะผัดไข่กับหมูให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะนำเส้นใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปประมาณ1ช้อนชานะครับ ผัดให้เข้ากันทั้ง3อย่างนะครับ พอเราผัดให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะ กับน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดด้วยไฟแรงนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะนำคะน้าลงไปผัดนะครับ ผัดไม่ต้องนานมากนะครับ เพราะว่าคะน้าสุกอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่จานนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็พร้อมทานครับ ผัดซีอิ๊วเป็นอาหารที่เหมาะกับทุกวัยนะครับ ยกเว้นวัยทารกกับเด็กที่อายุต่ำกว่า5ขวบนะครับ ประโยชน์ของผัดซีอิ๊วก็คือให้พลังงานเยอะนะครับ และจะได้สารอาหารครบ5หมู่ครับ ขอบคุณครับ